สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆผมจะมาเดินคุยกับเพื่อนๆชิวๆนะฮะอยากจะลองเปลี่ยน mood เป็นแบบแนว vlogging บ้างนะฮะ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปแล้วรู้สึกว่าติดใจว่ะมันได้ feel แบบ mood and tone ที่ casual ดีสำหรับในคลิปนี้ก็จริงๆผมอยากจะพูดเกี่ยวกับวงการ classic menswear เนาะใน ประเทศไทยของเรานะครับตั้งแต่ต้นปี 2023 มาเนี่ยผมรู้สึกว่าวงการนี้คึกคักมากขึ้นเยอะเลยนะฮะมีร้านค้าใหม่ๆเพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นแบบร้านมือสองร้านใหม่หรือว่า product ใหม่ๆเข้ามาเปิดตัวเนี่ยเยอะแยะมากนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับ consumer อย่างเรานะครับเราก็มีทางเลือกมากขึ้น หลากหลายมากขึ้นถูกไหมซึ่งสไตล์ของ tailoring นะครับในประเทศไทยที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็จะไม่พ้น British Tailoring กับ Italian Tailoring เนาะก็จะมีอยู่2เจ้าหลักๆสำหรับในคลิปนี้ฮะเดี๋ยวผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆกันนะครับเป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เปิดตัวมาสดๆร้อนๆเป็นน้องใหม่ในวงการเลยนะครับ เป็นร้านที่ชื่อว่า BIALO เป็นร้านค้าที่มีที่มาที่ไปแล้วก็ประวัติอย่างน่าสนใจมากๆนะแล้วก็ผม รู้สึกดีใจมากเลยนะที่มีร้านค้าสไตล์ Classic Menswear เกิดเพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะร้านนี้ซึ่งเป็น Tailoring เจ้าใหม่ด้วยร้าน BIALO นะครับก่อตั้งโดยคุณบิ๊กนะครับคุณบิ๊กเนี่ยเป็นน้องใหม่ไฟแรงในวงการเลยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งใน Tailoring เจ้าใหม่ที่ได้มีโอกาสไปศึกษานะครับทั้งตำรับจากทางฝั่งอิตาเลียนแล้วก็ตำรับจากทางฝั่ง Savile Row เลย background ของคุณบิ๊กชื่นชอบแฟชั่นดีไซน์นะครับแต่ว่าแกชอบ craftsmanship ในแบบฉบับของ classic menswear นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกเลยได้มีโอกาสไปศึกษาที่เกาหลีนะครับเป็นโรงเรียนสอน tailoring โดยเฉพาะเลยนะครับโรงเรียนนี้มีชื่อว่า Accademia Alta Sartoria Europea นะครับซึ่งสถาบันเนี่ยครับท่านเพื่อนรู้จักกันนะเป็นสถาบันที่ ถูกก่อตั้งโดยลูกศิษย์ที่เขาเคยร่ำเรียนมาจากทั้งฝั่งตำรับอิตาเลียนแล้วก็ Savile Row ผมแตะเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้เพื่อนเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะเพราะว่า อาจารย์ที่มาก่อตั้งโรงเรียนเนี่ยครับเคยไปศึกษาที่ Accademia Nazionale dei Sartori นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่มีความเก่าแก่มากที่สุดที่หนึ่งในอิตาลีเลยนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับคุณบิ๊กยังได้ไปศึกษากับคุณลีมาร์ชนะครับคุณลีมาร์ชเนี่ยเป็นหนึ่งในตำรับจาก Savile Row นะครับที่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักนะเพื่อนๆลองนึกถึงหนังเรื่องนี้ก็ได้ครับเรื่อง Kingsman นะฮะสูทที่เพื่อนๆเห็นในหนัง Kingsman เนี่ยครับถูกตัดเย็บโดยลีมาร์ชนะฮะคนนี้นี่เองเพราะฉะนั้น background ของคุณบิ๊กเนี่ยก็จะมีทั้งจากทางฝั่งอิตาเลียนแล้วก็จากทางฝั่ง Savile Row ถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์กันอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะคือจุดกำเนิดเริ่มต้นจริงๆของการแต่งตัวแบบที่เราแต่งกันตอนนี้ครับ classic menswear เริ่มมาจาก Savile Row เนาะ มาจากอังกฤษนะครับเป็นที่แรก background ของความเป็นสูทจาก Savile Row เนี่ยจะมีความ มี structure ที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นยูนิฟอร์มของทหารมาก่อนเนี่ยซึ่งหลังจากที่ Savile Row ได้สร้างเครื่องแต่งกายแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วก็ได้เผยแพร่มาสู่อิตาลีด้วยความที่สภาพภูมิอากาศของอังกฤษกับอิตาลีเนี่ยต่างกันนะครับคน local อิตาลีเขาก็เลยมีการดัดแปลงโครงสร้างแล้วก็ดัดแปลง Silhouette ของสูทใหม่นะครับให้เข้ากับวัฒนธรรม ให้เข้ากับสไตล์ที่เขาชอบ ตอนนี้ก็เลยเกิดเป็นการแบ่งฝั่งที่ชัดเจนของสไตล์ในระหว่างอิตาเลียนแล้วก็ Savile Row ด้วยความที่คุณบิ๊กแกได้ไปศึกษาทั้งจากฝั่งตำรับ Savile Row แล้วก็จากฝั่งอิตาเลียนนะครับ บวกกับ background ของแกเนี่ยเป็นคนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นดีไซน์นะฮะเลยทำให้ BIALO เนี่ยมี character แล้วก็ signature ของร้านแล้วก็ตัวแบรนด์ที่ชัดเจนมากๆนะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยเลยนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ จะเป็น classic menswear with a twist ครับ คือจะไม่ได้คลาสสิกแบบต้นตำรับจ๋าๆ จะมีการเพิ่มความแซ่บความซาบซ่านเข้าไปใน cut แล้วก็ silhouette ของ garment ของแบรนด์ด้วยนะ ทาง BIALO ก็มีแผนนะครับว่าจะมีการตัดทั้งเป็น bespoke นะครับ มีการทำเป็น ready to wear collection ด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวกางเกงจาก BIALO ให้เพื่อนๆดูกันนะว่ามีเอกลักษณ์ยังไงนะฮะกางเกงที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นกางเกงใน ready to wear collection นะครับในปี Spring Summer 2023 นี้นะครับนะยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูdetail กางเกงกันดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น กางเกงนะครับที่ผมได้มาจากทาง BIALO นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีสันเนี่ยเป็นสีสันที่มีความสนุกสนาน มีความซัมเมอร์เป็นสีสันที่สดใสมากนะครับ สีอ่อน ตัวนี้เป็นสีฟ้า วัสดุที่ใช้ในการตัดกางเกงจะเป็นผ้าที่มีการผสมผสานนะครับ ระหว่างตัวผ้าที่ชื่อว่า Tencel แล้วก็ลินิน Tencel เนี่ยเป็นวัสดุที่ถูกนำมา process จากเปลือกไม้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูซีรีส์ดูผ้าของทางช่อง Signore Closet เพื่อนๆจะทราบว่ามีแบรนด์ยักษ์ใหญ่หลายแบรนด์แล้วนะครับที่นำวัสดุจากธรรมชาติมา process ใหม่ อย่างเช่นตัว Huddersfield Bamboo ที่เอาตัวเยื่อไผ่มาทำเป็นผ้าในการตัดแจ็คเก็ตตัดสูทเลย Tencel เนี่ยเป็นวัสดุที่มี texture ที่ลื่นนะครับ ลื่นผิว มีความเงาคล้ายๆกับ silk แต่ว่าจะสามารถยับได้คล้ายกับลินินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ตัวผ้าเนี่ยมีความ luxurious มีความเงา มีความลื่นผิวลื่นมือเนี่ยฮะ ผสมกับลินินก็จะกลายเป็น ตัวกางเกงที่มี character ที่เฉพาะตัวมากนะครับ เป็นกางเกงที่มีความ casual แต่ก็มีความ luxurious ที่เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้เป็นกางเกงแบบ double forward pleat นะครับ เป็นจีบพุ่งหน้า 2 อัน จีบที่เป็น forward อย่างเงี้ยฮะ มันจะทำให้ตัว ขาเราอะมันดูยาวขึ้นสำหรับผมนะที่ผมรู้สึกจากที่ผมเคยใส่มา ก็จะมี 2 สีนะครับ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสี Viva Magenta นะครับ เป็นสีที่ออกมาใน Pantone ของปีนี้เลยนะครับ เป็นสีเลือดหมูแดงๆหน่อย ก็ทางร้านก็จะมีบริการตัดโค้งตัดขา แล้วก็ส่งรอบเอวไปให้เขานะเขาก็จะตัดมาให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมถอดแจ็คเก็ตให้เพื่อนๆดู silhouette กางเกงกันชัดๆดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่เป็น silhouette ของกางเกงจาก BIALO นะครับ ผมไม่หมุนตัวให้เพื่อนๆดูนะครับ โชว์ตัวหนึ่งรอบว่า feel จะเป็นประมาณนี้ เป็น ready to wear ที่ผมรู้สึกว่าใส่สวยมากเลยนะ silhouette โดยรวมผมหันข้างให้ดูนะครับ Fitting silhouette จะมีความ taper มีความ slim ประมาณหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้ชอบ silhouette ความ regular fit มากอะฮะแล้วก็ต้องการให้ขายังดูเรียวดูเพรียวอยู่ ตัวนี้ตอบโจทย์ ความสามารถในการระบายอากาศของผ้าตรงนี้ก็จะคล้ายกับลินินร้อยเลยนะครับ คล้ายๆกันเนาะระบายอากาศได้ดี ผ้าเด้งๆนะครับ clean เนี่ยตัวจีบเนี่ยครับผมไม่ได้รีดเลยนะ คือรีดครั้งเดียวตอนที่ได้รับกางเกงมานะครับผมใส่ไปน่าจะประมาณ 4-5 ครั้งนะฮะ4-5 วันแล้ว ก็จีบยังอยู่ครับคมสวยงามผ้าที่เขาใช้ในการตัดเนี่ยมีคุณภาพที่ดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นลินินหรือว่า Tencel ที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยครับจีบแป๊บหนึ่งมันจะหายไปแล้วนะฮะอันนี้คือจีบคมชัดอยู่เลย clean ครับใส่แล้วดูผอมอ่ะเป็นกางเกง high waisted ที่ขอบตัว waistband เนี่ยอยู่ตรงบริเวณสะดือผมพอดีสะโพกผมจะอยู่แถวนี้ นะ hip bone ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวขอบ waistband เนี่ยมันควรจะมาเริ่มตั้งแต่บริเวณเขาเรียกว่าปลาย hip bone ของเราครับ ตรงเนี้ยพอดีนะครับมันจะทำให้กางเกงใส่แล้วไม่ไหลนะฮะใส่แล้วอยู่ detail ของกางเกงนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวข้างๆจะมี side adjuster นะครับเป็น buckle สีเงินสวยงามนะครับก็สามารถปรับดึงเข้าให้กางเกงฟิตขึ้นได้ถ้าน้ำหนักเราลงนะครับหรือว่าจะปล่อยออกให้กางเกงใส่สบายขึ้นได้นะระหว่างวันระหว่างที่แบบตอนเช้ายังไม่แน่นนะพอเริ่มเย็นตอนเย็นไปกินเหล้าไปกินบุฟเฟ่ก็เริ่มแน่นใช่ป่ะแล้วก็ ปล่อยตรงนี้ออกได้นะครับกางเกงก็จะใส่สบายขึ้นกางเกงตรงนี้จะเป็นการผสมผสาน pattern system ระหว่างจากฝั่งอังกฤษแล้วก็อิตาเลียนนะครับออกมาก็จะเป็น silhouette ที่มีความ slim นะครับแต่ก็ยังใส่สบายอยู่นะเดี๋ยวผมหันหลังให้เพื่อนๆดู เพื่อนเห็นว่าก้น clean นะครับ เป็นกางเกงอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมใส่แล้วก้นผม ชัด นะครับเห็นไหมเนี่ยครับก้น clean ก้นแนบสวยงามนะครับปกติผมจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องก้นอยู่แล้วเพื่อนถ้าเพื่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีก้นแบบผมอะหรือว่าเป็นคนที่ก้นย้อยอะฮะ คือปกติก้นคนเรามันจะต้องมา ใหญ่สุดที่แถวนี้ใช่ไหม แต่ของผมอะก้นย้อยก็คือจะมาใหญ่สุดที่แถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่กางเกงแล้วอะมันก็ชอบจะทำให้ผ้าตรงเนี้ยเหลือนะฮะก็ใส่แล้วไม่สวยอันเนี้ยเขาปรับ pattern มาสำหรับคนไทยเรียบร้อยนะฮะบริเวณปลายขากางเกงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ insert ให้เพื่อนๆดูนะตรงนี้น่าจะไม่เห็นก็คือเขาจะมีการแปะสิ่งที่เรียกว่า kick tape หรือว่า heel stay นะฮะเป็นผ้าสีดำที่แปะข้างในนะครับบริเวณที่มีการเบิ้ลขาเนี่ยก็จะทำให้ไอตัวผ้าเนี่ย ผ้าปลายขาจริงของเรามันไม่ได้ขูดกับรองเท้าจนมันเปื่อยไปก่อนกาลเวลาอันควรนะฮะสำหรับกระดุมด้านในครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีการใส่กระดุมสำหรับห้อย suspender ด้วยนะครับ waistband lining ข้างในเนี่ยก็จะมี 2 สไตล์นะครับมีทั้งแบบ British และก็อิตาเลียนตัวนี้ BIALO เขาเลือกใช้เป็น waistband lining แบบอิตาเลียนมาให้ผมนะครับวิธีการเย็บกระดุมติดกับกางเกงเนี่ยก็จะเป็นการถักมือทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณ waistband ด้านหน้าหรือว่าบริเวณ suspender ด้านในอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือตรงบริเวณตะขอเกี่ยวด้านในกางเกงอะฮะ คือตรงเนี้ยเป็น handmade tucking เพื่อนๆไอตัว hook หรือว่าตัวที่ใช้ในการเกี่ยวเอวกางเกงเข้าด้วยกันก็จะเป็นแบบเดียวกับที่ Savile Row Tailor ใช้นะฮะเป็นอะไหล่ประเภทเดียวกับที่ BIALO ได้นำเข้ามาจากอังกฤษเลยถักมือทั้งหมดเลยครับทั้งตัว hook แล้วก็ตัวบาร์นะฮะ detail เนี่ยจัดจ้านมาก แล้วก็สุดท้ายนะครับบริเวณ side adjustment เพื่อนๆเป็นการใช้แบบ British Gun Style นะครับอะไหล่สีเงินแวววาวสวยงาม ไม่ใช่เป็นเพียงแค่แบบอะไหล่ที่ใช้ในการตกแต่งให้กางเกงมันสวยงาม ก็คือสามารถคลายออกแล้วก็ดึงเข้าให้กางเกงแบบใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงระหว่างวันได้นะฮะแล้วก็นี่ครับเพื่อนๆกระเป๋าด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋า patch นะครับกระเป๋าแปะ2ใบ เป็นรูปทรงที่มีความเป็น fashion forward อย่างที่ผมได้คุยให้เพื่อนฟังตอนแรกว่า คุณบิ๊กนะครับจาก BIALO เนี่ยเขาจะมีการผสมผสานระหว่างความเป็น fashion design เข้ากับ classic tailoring นะครับก็จะทำให้กางเกงจากแบรนด์เนี้ยมีความแตกต่างแล้วก็ไม่ซ้ำกับเจ้าไหนเลยนะครับโดยรวมเนี่ยผมชอบมากเลยนะคือได้ silhouette ที่มีความ slim ช่วงขาดูยาวขึ้นนะครับทุกอย่างพอดีสวยงามมากเลยก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ในประเทศไทยอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะถ้าเพื่อนสนใจก็สามารถ follow Instagram ของ BIALO ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะ Instagram ไว้ให้ตรงนี้นะครับเด้งปรึ๊ดขึ้นมาเพื่อนๆสามารถทักไปทาง Instagram ของ BIALO ได้นะครับหรือว่าจะกดสั่งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการรู้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมแนะนำว่าลองคุยกับคุณบิ๊กโดยตรงนะผ่านทางเพจผมว่าน่าจะได้ข้อมูลที่แน่นปึ๊กนะครับ tailor เจ้าของเนี่ยตอบเองนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนได้ดู packaging นะครับ ของ BIALO เลิศหรูอลังการนะครับก็จะเป็นนี่นะ BIALO ครับ Art of Craftsmanship แล้วก็นี่เป็นโลโก้แบรนด์นะครับตรงนี้จะเป็น seal นะครับก็จะมี detail ที่ผมได้ เล่าให้เพื่อนฟังไปก่อนนะเนี่ยครับว่าเขาเรียนจากที่ไหนมาแล้วก็มี inspiration การตัดเย็บแบบไหนนี่ครับมันก็จะเป็น British Savile Row Foundation ซึ่งก็ไปเรียนคุณลีมาสแล้วก็ Academia Alta Sartoria Europea ที่เกาหลีนะฮะข้างล่างนี้ก็จะมี detail ของการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะแปะตรงนี้ไว้ให้เพื่อนที่ description เปิดกล่องมาก็จะเป็นไม่มีอะไรแล้วฮะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนดูก็คือ อันเนี้ยโคตรเท่ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า hot stamp เพื่อนๆซึ่งเอาไปใช้ในการซีลปิดผนึกจดหมายที่เขาใช้ส่งกันสมัยก่อนจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะครับเป็นโลโก้แบรนด์ BIALO นี่ เขาใส่ใจใน detail มากๆเลยนะอันนี้คือเท่มากนะครับใช้ปิดจริงนะฮะผมยังไม่ได้ไม่ฉีกนะไม่กล้าฉีกนะอยากเก็บไว้อย่างนี้สวยงาม นะสำหรับราคากางเกงตัวนี้นะเพื่อนๆก็อยู่ที่ 3,300 บาทนะครับราคาดีมากเลยนะถ้าเทียบกับคุณภาพของงานที่เราได้คุณบิ๊กเนี่ยแกเก่งเรื่องการทำ pattern จริงๆนะครับเป็นกางเกงที่ใส่รู้เลยว่า silhouette เนี่ย ไม่เหมือนกับเจ้าไหนนะเป็น cut pattern style ที่มีเอกลักษณ์มากๆสำหรับลายที่เป็น ready to wear อย่างเนี้ยเพื่อนๆก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงตาม season นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Spring Summer 2023 เนาะ แต่ละ season ก็จะมีการเปลี่ยนทั้งตัวผ้าทั้งสีแล้วก็สไตล์นะครับรวมไปถึงแจ็คเก็ตด้วยนะฮะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมอาจจะได้มีโอกาสมารีวิวแจ็คเก็ตจาก BIALO Bespoke ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าสไตล์จะออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ